นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่า ธอส.ยังคงให้ความช่วยเหลือลูกค้าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านโครงการ ธอส.รวมไทยสร้างชาติ สอง มาตรการเร่งด่วนล่าสุดที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง คือลูกค้าทั้งที่เป็นนายจ้างและลูกจ้างในสถานประกอบการทั้งในและนอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของทางการ มาตรการที่ สิบห้า สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ และมาตรการ สิบหก สำหรับลูกค้าที่มีสถานะ เอ็น พี แอล หรืออยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้ จะได้รับความช่วยเหลือโดยการพักชำระเงินต้นและพักชำระดอกเบี้ย เป็นระยะเวลา สาม เดือน ระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดมีลูกค้าลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการที่ สิบห้า จำนวนเงินต้นคงเหลือ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท และมาตรการที่ สิบหก จำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ทำให้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ธอส.สามารถช่วยเหลือลูกค้าผ่าน สิบแปด มาตรการ รวมเป็นจำนวนสูงสุดมากกว่า เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บัญชี เงินต้นคงเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท โดยมาตรการที่ สิบห้า และ สิบหก ลูกค้าสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนลูกค้าที่ต้องการลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ เพื่อขอขยายระยะเวลาความช่วยเหลือตามมาตรการที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบเอ็ด New Entry แบ่งจ่ายงวดเงินผ่อนชำระ ตัดต้น ตัดดอก มาตรการที่ สิบสาม พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน และมาตรการที่ สิบสี่ พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดดอกเบี้ยไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกค้าสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ กัญญาณัฐ พงษ์ธเนศภาคิน รายงาน